น้องๆหนูๆได้ชมกันนะครับ ก็จะอยู่
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวตลาดน้ำลำพญานะคะ เราไปดูกันนะคะว่ามีอะไรขายบ้างนะคะ มีอะไรสนุกสนานปะไปดูกันค่ะ
ที่จะไป รอบบ้าน ใช้เวลาประมาณ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่นุชพามาเที่ยวตลาดนะ
2 ชั่วโมงเศษ
ได้นะจ๊ะ
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้มันม่วงค่ะ
อ๋อ นี่นะคะ
อันนี้มันหวาน
อ๋อมันหวาน เอาเห็ดหอม นี่เห็ดหอมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะเขาเกลียดเห็ดหอม น่าทานมากเลย
ก็เป็นตลาดน้ำที่ชุมชนเรา
มีหอยแบบ ร้อยเท่าไหร่นะ 190 พ่อหันมา ค่ะวันนี้เราก็สั่งมาเต็มโต๊ะของเราเลยนะคะเมนูแรกนะคะเป็น เป็ดนะคะ มาลองชิมกันนะคะนี่ ตามด้วยมีโยก แล้วก็น้ำจิ้มแซ่บๆ นี่นะคะ ไปข้าวไม่หม่ำกัน ดูซิอร่อยไหมตลาดน้ำลำพญานะคะมากินกันค่ะ เด็ดเลย น้ำจิ้มอร่อยมากนะคะ หนังเป็ดนี่ ถ้าเกิดใหม่ๆมันน่าจะกรอบกว่านี้นะ ไทยกันนะคะผัดไทย นี่มีกุ้งตัวโตๆเลยกล่องละ50 บาทนะอันนี้นะ นี่นะต้องกินก่อนนี่นะคะ รสชาติดีไม่ต้องปรุงเลย ดูหอยทอดหอยทอด หอยทอด หอยทอดนะ หอยทอดนะ
ครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ
อร่อยเท่ากันแต่หอยทอดนี่ต้องใส่น้ำจิ้มหน่อย
ที่กำลังเดินทางมาถึงตลาดน้ำในช่วงเย็นนี้นะครับ
ของป้าเจี๊ยบลองใส่น้ำจิ้มหน่อย ต้องใส่น้ำจิ้ม
อร่อยอร่อย
หมูกรอบค่ะ
นะครับอยู่บริเวณริมน้ำนะครับได้รับประทานกัน
อร่อยค่ะ
มื้อกลางวันที่ตลาดน้ำนะครับ
ผัดเป็ดผัดเป็ดผัดเป็ด มาใกล้ๆมาใกล้ๆเลย
ก็ สามารถที่จะช็อปได้นะครับ
ผัดเป็ด
ถูก ร้างนะครับจะมีเดินนะครับ
เนื้อมันนุ่มอะค่ะ
ก็คงจะ
อร่อยเลย
นะครับให้หิวแล้ว
ห้ามพลาดนะ มาให้ได้นะ ตลาดน้ำลำพญา จังหวัดนครปฐมนะคะ
นะครับ
มีของกินหลากหลายมากเลย
ที่
เชิญชวนเพื่อนๆนะคะ เด็ดมาก เดี๋ยวพี่นุชขอตัวไปทานก่อนนะคะ เนี่ยต้องทานให้หมดเลยนะคะ วันนี้หิวมาหนักๆเลยเนี่ย จัดหนักจัดเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปทานก่อนนะคะ
ใช้บริการในการล่องเรือ